เมื่อคืนนี้ไปรับไอ้นี่มาครับ แป้งข้าวเจ้าครับผม ครั้งแรกเหมือนกันก็ เขาให้เซียวมาหนึ่งตัวครับ ซีลบ้านเราเรียกซีลไหมที่นี่เขาเรียกเซียวนะ เนี่ย เขาให้ไปหนึ่งตัวครับ เอาไว้ใส่ปั๊มลมของเรา คือเขาจะไม่ ยุ่งอะไรที่เกี่ยวกับรถครับ อย่างเช่นข้าวของอย่างเช่นปั๊มลมอย่างเงี้ยครับเขาจะไม่ขึ้นมาใส่ให้นะ เขาจะใส่ที่อื่นให้หมดครับ ที่อื่นเนี่ยเราห้ามยุ่งเกี่ยวกับหางเนี่ย เนี่ยฮะ เขาจะล็อกให้ทุกที่นะแต่เขาจะเอาตัวหนึ่งเนี่ยที่เหลือเนี่ยเอามาให้คนขับตลอด แล้วเป็นอย่างนี้ทุกที่เลยนะครับ ก็คือ พนักงานจะไม่มาขึ้นมาก้าวก่ายบนรถหรือขึ้นไปตรงไอ้ step อะไรอย่างนี้นะครับเขาจะไม่ยุ่งกับหัวรถเขาจะยุ่งเฉพาะเกี่ยวกับของหาง เนี่ย พวกนี้เขาล็อกหมดครับ ทุกด้ามทุกช่องเลยฮะห้ามเปิด ล็อกทั้งหมด ซอกเล็กซอกน้อยล็อกหมดครับ นี่ นะ ที่นี่เข้มงวดมากนะนี่ ล็อกห้ามเปิดด้ามทุกช่องปิดหมดเลยครับแม้กระทั่งช่อง blow off หรือช่องเว้นอากาศออกก็ปิด แง้มไว้ล็อกมั้งนี่เพื่อให้อากาศระบายนิดนึงแต่ว่าก็ล็อกไว้ทุกอันเหมือนเดิมครับ ฝาถังข้างบนอีก เนี่ย ท่อส่งแรงดันลม ก็ล็อกครับ สองฝั่ง แต่เขาจะให้ตัวนี้มาเพื่อไปล็อก ปั๊มลมของหัวรถครับ คือเขาจะไม่จับต้องเลยที่นี่ทุกคนเขาจะไม่ยุ่งของไม่น่าเมื่อก่อนผมเคยไปส่ง ตู้แบบนี้ครับเอาไปส่งที่ฟาร์ม แล้วผมลากไม่ไหวเนื่องจากพื้นมีน้ำมันหกแล้วมันลื่น ผมลากไอ้แพลเลต ของอะมาให้เขาไม่ได้ไง ผมบอกว่าให้ขึ้นมาช่วยดึงหน่อยได้ไหมมันบอกว่า ตามนโยบาย มันไม่สามารถขึ้นได้ <laughs> มันบอกอย่างนี้ ผมก็ต้องลากคนเดียวจนผมต้องไปขับรถลากเป็นแบบ electric มา pallet jack ลากมาให้เขา คือแบบเขาจุกจิกมากฮะเรื่องบางเรื่องแบบ ละเอียดอ่อน เขากลัวเขาบอกเคยแบบมีคนขึ้นไปแล้วบาดเจ็บอะไรเงี้ย แล้วกลัวเรื่องแบบ ไม่รับผิดชอบหรืออะไรเงี้ยครับมีผลเรื่องประกัน นี่ก็กำลัง ออกเดินทางแล้วทุกคนกลับบ้านครับวันนี้ เช็คยางสักหน่อย อากาศดีมากทุกคนดูดิเขียวสดชื่น ฝุ่นเข้าตา โอ้เสียงดีจัง เสียงสองยางนี่แปลกๆ เช็คลมยาง กลับบ้านครับ เหลืออีก 500 เกือบ 600 โลอ่ะ วิ่งแป๊บเดียว โหลดไม่หนักด้วยฮะ ขนใส่มา 21 ตันเอง ขนน้อยจ่ายดี โคตรชอบเลยโหลดนี้ เพิ่งมาครั้งแรก ก็วิ่งง่าย เข้าไปรับง่ายออกง่าย ชอบดีครับ แล้วก็วิ่งผ่านขึ้นบ้านได้ด้วย โอ้ ส่งมารับบ่อยๆ นี่หวานหมูเลย ชอบอะ ชอบโหลดนี้ รอให้ไฟสแกนมาก่อน โอเค
You have 8 hours and 0 minutes of remaining
ก่อนเช้าทุกวันก็ต้องมานั่งกดยืนยันว่าเราเห็นด้วยกับ เขาเรียกว่าอะไร พฤติกรรมการใช้ชั่วโมงขับหมดใช่ไหมอะไรเงี้ย ถ้าเราโอเคเราก็กดยืนยัน หลังจากนี้เราจะแก้ไขไม่ได้แล้ว ถ้าเรายืนยัน แต่เราสามารถแก้ได้ถ้าเราเปลี่ยนสถานะผิดอะไรเงี้ยครับ เติมน้ำมันผิดเวลาหรืออะไรเงี้ย สามารถแก้ได้ก่อนที่เราจะยืนยัน ไหนกลับบ้านแล้วเอาหมดถุงเลย เอาให้ตาตั้งกันไปข้างหนึ่ง ขมปี๋เลยแหละ สเต็กเหลือเมื่อคืนทุกคน อาหารหมด ซื้อเนื้อมาชิ้นหนึ่งเนี่ย ได้กินเมื่อคืน เมื่อเย็นมื้อหนึ่งนี่ วันนี้เดี๋ยวกลางวันอีกมื้อหนึ่งครับ ก่อนถึงบ้าน เฮ้ย ขมเลยนะนี่ ดำปี๋เลย น้ำตาลไม่ต้องครับ ซ้อมคอไว้ รับประทานน้ำเก๊กฮวยคืนนี้ <laughs> อื้อหือ ดำปี๋เลย โอเคครับ ขอตัวเดินทาง